โอเคครับผมตามชื่อคลิปเลยครับผมหลังกว้างหน้าแขนใหญ่ในท่าเดียวนะครับผมท่านั้นก็คือท่า chin up นั่นเองนะฮะหรือท่าดึงข้อแบบหงายมือนะครับบางคนบอกเฮ้ยมันโดน bicep ไม่ใช่เหรอใช่ครับไม่เถียงแม่งโดน bicep นะครับ แต่ทีนี้ การเล่น chin up นะครับมันจะมีกล้ามเนื้อ ปีกหรือกล้ามเนื้อแรดนะครับเข้ามาทำงานร่วมด้วยนะครับทีนี้ทำไมผมบอกว่ามันทำให้หลังกว้างเพราะว่าระยะยืดระยะหดนะครับหรือ range of motion ของท่านี้ มันทำให้ปีกเราถูกยืดออกไปแล้วก็ดึงกลับมาได้ลึกนะครับซึ่งมันจะทำให้กล้ามเนื้อปีกของเราทำงานได้มากขึ้นนั่นเองนะครับเท่ากับว่าทำงานมากขึ้นสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นปีกเราก็จะดูกว้างขึ้นนั่นเองครับผมทีนี้ ก็คือมีข้อสงสัยแหละว่า ระหว่างท่า pull up กับ chin up อะไรมันดีกว่ากัน ไม่มีครับเล่นแม่งทั้งคู่นะฮะเล่นทั้งคู่นั่นแหละก็จะทำให้หลังเรานะดูมีมิติมากขึ้นนะครับดูเป็นสัดส่วนมากขึ้นดูเป็นทรงมากขึ้นนั่นเองเล่นคู่กันนะครับสองท่าสลับกัน นะครับก็ทำให้หลังเรา เป็น V shape แบบที่หลายคนต้องการได้นะครับผมหลังผมนะพัฒนาจากการเล่นท่านี้นะครับคู่กับท่า pull up นะครับเพิ่มกันเข้าไปนะครับเสริมกันเข้าไป พัฒนาได้ดีนะครับพัฒนาได้ดีกว่าเล่นท่า pull up อย่างเดียวหรือ chin up อย่างเดียวนั่นเอง ก็เล่นทั้งคู่นะครับไม่มีอะไรดีกว่ากันนะฮะลองไปปรับใช้กันดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไว้เจอกันวิดีโอหน้าคลิปนี้สั้นหน่อย เจอกันครับ